สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 14 มกราคม 2569 จากป้อมปี่นะคะ สังขละบุรี เราก็ยังไปกันต่อค่ะ ไปสะพานมอญกัน เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวดูว่ามีอะไรแวะที่ไหนมั่ง ไปด้วยกันค่ะ ตามไปด้วยกันเลย
ที่มันไปที่ที่กูอยากไป
แวะเติมของเซเว่นแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราว่าจะเข้าไปที่บ้านน้ำฟ้าก่อนค่ะ ไปดูที่นอนกันก่อน ว่าเราจะกางเต็นท์แบบไหนอะไรยังไงบ้าง
คุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วค่ะ บ้านน้ำฟ้าสังขละนะคะ เลี้ยวขวาเข้าไปโลด
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จากทางเข้านะคะ ขับเข้ามาจะซ้ายมือเราก็จะเป็นเจอห้องน้ำจุดแรกเลยค่ะ เป็นแบบนี้ นี่เป็นห้องสุขาห้องอาบน้ำ อันนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ ดูดีเลย สะอาดสะอ้านค่ะ ปึ๊บ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียว ส่วนห้องน้ำชายจะอยู่ด้านหลังนะคะ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ที่เห็นวิวสะพานมอญ นะรถเราจอดตรงนั้น รออยู่ค่ะ เพราะว่าพี่รถตู้กับพี่รถปิกอัพอะค่ะ สองคันนั้นนะคะ เขากำลังจะกลับแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้เราไปจอดแทนเลย วิวสวยมาก ยิ่งแบบตอนเย็นนะ สวยสุดๆ เราก็เอาตามนั้นเลย เขาแนะนำเราก็เอาตามนั้น นี่ค่ะ วิวของลานกางเต็นท์บ้านน้ำฟ้านะคะ อันนี้ตอนนี้ก็คือประมาณบ่ายโมง แดดดีจริงๆเลย หน้าตากผ้า จากตรงลานกางเต็นท์นะคะ เดินลงไป เหมือนว่าจะมีห้องน้ำอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราเดินลงไปดูเนาะ ลงบันไดมาค่ะ ก็จะมีห้องน้ำด้านล่างนะคะ โอเค เป็นสไตล์ลอฟค่ะ สวยดี เป็นประตูไม้ไผ่ ไม่เห็นมีป้าย อ๋อ มีป้ายค่ะ แยกชายหญิงนะคะ ห้องน้ำหญิงก็จะอยู่ทางขวา2ห้อง แบ่งกันกับ ผู้ชาย อันนี้เป็นห้องอาบน้ำแบบฝักบัวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ อันนี้เป็น ห้องน้ำ แบบนั่งโถเนาะ ของผู้ชายก็น่าจะเหมือนกัน อ๋อ เหมือนกันค่ะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ มีอ่างล้างจานให้ค่ะ ก็เป็นสไตล์ลอฟเหมือนกัน อันนี้เป็นวิวหน้าห้องน้ำ ยังสวยเลย ที่นี่เป็นลานโล่งๆแจ้งเลยนะคะ ไม่มีต้นไม้เลย เราก็ต้องจัดเต็มละค่ะ ไหนๆก็ไหนๆมาถึงแล้ว กลางแดดก็เอาค่ะ ท่าตอกคลาสสิกค่ะ เรา set tarp เอาไว้นะคะ มีกางโต๊ะกางเก้าอี้เอาไว้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราจะออกไปวัดวังวิเวการามค่ะ แล้วก็หาอะไรกิน เดี๋ยวเย็นๆก็ไปเดินสะพานมอญดูวิว ฟินๆค่ะ
ไปบนทางหลวงชนบทกาญจนบุ
มีป้ายวัด
ป้าย
รี
วังวิเวการามหลวงพ่อ
รถมา
3024 2 กิโลเมตร
อุตตมะแล้วค่ะ ทางเข้าจะอยู่บนถนน 3024 นะคะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท กาญจนบุรี 3024 บนทางหลวงชนบท กาญจนบุรี 3024
เมื่อกี้ในรูปนี่เป็นโบสถ์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาที่ศาลาหลวงปู่ค่ะ ศาลาหลวงปู่หรือว่าวิหารพระราชอุดมมงคลอนุสรณ์นะคะ ใกล้ๆกันก็มีเป็นศาลาพุทธคยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เดินเข้ามาด้านในวิหารก็จะเห็นมีพระหินอ่อนอยู่ค่ะ สามารถกราบนมัสการได้เลย จะบ่าย 3 โมงแล้วหิวข้าว
ถนนสะพานมอญ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน ออกจากวัดมาก็เห็นร้านครัวสมชายน่ากินค่ะ ออกมาหน่อยนึงอยู่ขวามือนะคะ ขับรถเลยไปแล้วด้วยค่ะ ก็เลยลองขับรถ กลับมา ได้กินแน่ หิวด้วย เข้ามาก็จอดรถด้านขวามือได้เลยค่ะ นี่รถเราจอดนี่ ที่นี่เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ เห็นมีติดต่อห้องพักด้วย มีพนักงานต้อนรับด้วย บรรยากาศดีนะคะ ดูเป็นสวนๆ วิวสวยด้วย ตกลงเอา ปลาแรด
ทอดกระเทียมพริกไทย
ทอดกระเทียมพริกไทย แล้วก็ผัดผักกูดน้ำมันหอย อย่างละหนึ่ง อะโวคาโด อันน่า
กินรอปลา
กินรอปลาไปก่อน
เออแบบนั้นจะให้มาพร้อมกันไปเลย
โอ้โหแล้วกำลังหิวโซเนี่ย
กันเลยกันเลยฮะให้กินกินไปเรื่อยกันแล้วก็รอไป ไม่ต้องรีบ
อันนี้ผัดผักกูด
มันหอย
น่ากินน้ำมันหอยเออ
มันหอย
จัดก่อนเลย
รอดีกว่า
แหมชิมชิมสิ
ชอบไปเส้นๆมากกว่านะ
ไม่ต้องชิมชิมหรอก ของจริงเลย
แบบลวกๆอ่ะ
อ๋อเอาไปลวกเหรอแล้วก็เอามาผัดเหรอ
ไม่ใช่
หรือไง
นี่เขายำลวกออกมา
อ๋อ
เขียวเป็นตุ้นๆ
อ๋อ
นี่มันผัดสลบเห็นไหม
จะหอมกระทะ หอมหอมอร่อย ให้ได้เลย แต่อย่างนี้ปลาก็ต้องอร่อยอยู่ดู
ฉี่
ชูชีลงกระทะอยู่ ว้ายโหย ตัวบาเริ่มเลย นี่คือปลาแรด
ปลาแรด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ ดูเหมือนจะแซ่บเลย เอาลุงจัดการก่อนเลย นำทาง กรอบ กระเทียมเพียบๆโหกระเทียมเยอะอร่อยแน่ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มสิน้ำจิ้มหน้าตาแบบ น่าจะมีความเข้มข้น อร่อยมาก ปลาสดหวานเลยเนื้อหวาน กิ๊บๆมาร้อนๆ เยี่ยม อร่อยไหมลุง กี่คะแนน
10
<laughs> นึกว่าจะให้11เต็ม10 <laughs> สั่งข้าวเพิ่มอีกจาน ขอบคุณค่ะ มาแล้วอ่ะเติมข้าว ขอบคุณครับ อร่อย แวะไม่ผิดร้านค่ะร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครมาสะพานมอญก็แนะนำนะคะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราชอบค่ะ น้ำจิ้มของปลาทอดที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่เผ็ดมาก ดี เรากำลังมาที่สะพานมอญกันค่ะ วันนี้ถนนทางเข้าปกติเขาปิดนะคะทำถนนเราก็เลยมาอ้อมนิด หนึ่ง เรามาได้ที่จอดรถที่บ้านทวีโฮมสเตย์นะคะ ค่าจอดรถ 30 บาท จะเดี๋ยวก็เดินไปหน่อยนึง สะพานมอญมีอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานอุตตมานุสรณ์ค่ะ เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดราว 447 เมตร วันนี้ที่เรามากำลังทำถนนเลยที่เราเข้าไม่ได้เมื่อกี้ค่ะ ต้องเดินอ้อม สะพานมอญสามารถเดินข้ามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีตู้รับบริจาคบำรุงสะพานด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ก็มีของขายค่ะ แต่ก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ น้อยร้านอยู่ค่ะ เดินมาแค่ต้นสะพานนี้ก็รู้สึกเลยว่า สวยจัง สวยมาก คุ้มค่าที่มาค่ะ
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เบิกบาน หากในใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากในกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุข
คนแถวนี้เขาบอกว่าตอนเย็นจะคึกคักน้อยกว่าตอนเช้านะคะ
ไม่ติดอะไรนักหนา
เพราะว่าตอนเช้านี่มีใส่บาตรพระสงฆ์ด้วย สวย วิวดีมากเลย นี่เรากำลังเดินข้ามมาอีกฝั่งนึงค่ะ ฝั่งนี้มีแพเพียบเลยนะคะ ก็จัดเป็นบ้านพักค่ะ วิวดีค่ะ วิวดี ดีใจที่ได้มานะคะ นี่ค่ะ วิวของฝั่งนี้เป็นแบบนี้ สะพานศรีสุวรรณคีรีนะคะ สะพานนี้สามารถไปตลาดแล้วก็ไปอำเภอได้ค่ะ แล้วตอนเช้านี่พระสงฆ์ก็มารับบาตรตรงนี้นะคะ
ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป ลุงกับป้าพากันไป
เดี๋ยวขากลับเราจะเดินลงแพกลับกันนะคะ จะได้ไม่ซ้ำของเดิม ไปค่ะ ก็จะมีบันไดให้ลงไป นี่
ที่ไม่ต้องเป็นอะไรแต่
มันก็มีความยวบยาบนะคะ ก็เสียวๆอ่ะ เดินกันชุ่มใจแล้วทั้งไปทั้งกลับค่ะ เราไป กลับบ้านน้ำฟ้ากัน เดี๋ยวไปปูที่นอน ถามเจ้าถิ่นแล้วนะคะ เขาบอกลมแรงแล้วก็อากาศเย็น เราก็เลยตอนแรกว่าจะนอนเต็นท์หลังคา เราก็เลยนอนในรถดีกว่า เพื่อความอบอุ่น
ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไป มีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้า ความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนความสุขเก็บได้จากข้างทางหมอกจางจางต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำทะเลภูเขา กับความงามที่ไม่
บ้านน้ำฟ้าค่ากางเต็นท์คนละ100 บาทแค่นั้นนะคะ ถึงว่าจะจอดนอนแบบเราก็100เดียวเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีไฟสว่างให้ทั่วลานเลย ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ของเรานี่ก็ลุงจุดตะเกียงดวงเดียวใช้ได้สว่างโลดเลย เพราะว่าไฟที่ลานน่ะเขาก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จุดตะเกียงให้มันได้ฟิลอ่ะ เราชอบ ที่นี่ก็จะมีข้อเสียอยู่ข้อเดียวอะค่ะ ก็คือเขาอยู่ติดถนนเลย รถนี่ก็แบบวิ่งกันฟิวฟิวก็จะมีเสียงรถผ่านตลอดนะคะ ถ้ารับได้ก็โอเคค่ะ แลกกับวิวหน้าเต็นท์แบบนี้ ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 21.3 องศาแต่ว่ามีลมพัดตลอดเลยนะคะ
นานไหมล่ะ กว่ามันจะเกษียณอีกนานไหมล่ะ
ก็เย็นสบายค่ะ คืนนี้เราน่าจะนอนอุ่นน่ะ ไม่หนาวมาก เดี๋ยวสัก3 ทุ่มก็จะเข้านอนแล้วนะคะ วันนี้บายบายก่อนค่ะ เราพบกันพรุ่งนี้ค่ะ
ได้เดินทางท่องเที่ยวไป มีคนรู้ใจ
Morning ค่ะ
ได้ความสุขกับการ
6 โมง 8 นาทีแล้ว
คว้า
อุณหภูมิอยู่ที่
ความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ
16.3 องศาความชื้น 93% หนาวนะคะ
สุขที่แท้จริงๆแล้ว
น้ำค้างไม่แผ่วอะค่ะ
ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อนความสุขเก็บได้จากข้างทางหมอกจางจางต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ทะเลภูเขา
แรงช่ำๆเปียกหมด
กับความงามที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร ได้ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
ลุงกับป้าพากันไป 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 ลุงกับป้าพากันไป
พากันไป
ลุงกับป้าพากันไป
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เบิกบานหากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
สมพงษ์มาหาค่ะ สมพงษ์เป็นน้องหมาข้างเต็นท์ของเราเอง รู้เรื่องแล้วก็ซนมากด้วย อย่างน่ารักเลย เช้านี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ทำอะไรกินกันค่ะ เดี๋ยวจะออกไปกินข้างนอกกัน แล้วก็ออกไปเที่ยวต่อข้างนอกเลย โปรแกรมวันนี้ที่จะไปต่อนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าก็ไปหาอะไรกิน น่าจะเป็นกาเวียคอฟฟี่ อยากจะกินข้าวร้านเขาอีกครั้งหนึ่งคราวที่แล้วยังอร่อยไม่หาย เดี๋ยวต้องไปซ้ำ แล้วก็ว่าจะไปอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะคะ ไปตามล่าตาประทับแล้วก็ลายเซ็นเจ้าหน้าที่ จะไปนอนที่ไซโยกต่อค่ะคืนนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ